สัตตา มานตาดิเรกนอเนกอัครวัชิระหะติสุสัตติปยะสติเลกชาวิติภานะโจจนะเทวะบริพารสการดาวชิราภรงามวรกจีวานปาภาวชิราวุธวิสุทธิพยาเรื่องเดชเอกตุเทเวปราริสติทิพยสถานอาภิบาลโลกบริรักษ์พิทักษ์ทั่วทิศาบนเยี่ยมเยียนยนไตรตราด้วยสักดานุภาพอาจทราบสิ้นทุกแห่งตัวล่าแหล่งสำลำนา ที่พอเคารพรับน้อมกำนัดเทพท้าวทั่วแดนดาวโดยหมดภูมิโสรสโสชันจบเบื้องบันไตรจา
โยม โยม สิ่งที่โยมเห็นนี้ ช่วยโยมได้ ช่วยโยมได้แน่นอน ขอให้โยมตั้งจิต แน่วแน่ด้วยความศรัทธา ตั้งนะโมสามจบ หรือนึกถึงน้อมกาย วาจาใจ บูชา องค์พระพุทธเจ้าแล้ว ความสำเร็จ โดยปาฏิหาริย์โดยชื่นใจ ประทับใจโยมนั้น จะเกิดขึ้นแน่นอน โยมจำไว้นะ โยมตั้งใจด้วยความศรัทธา สิ่งที่โยมเห็นนี้ จะช่วยโยมได้แน่นอน ได้แน่นอน
เวสสุวรรณได้บูชาขันครูขอให้มีโชคมีลาภมีเงินไหลนองทองไหลมามั่งมีสีสุขพูดผีปีศาจสิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลายเดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแถวคลาดปลอดภัยมีโชคมีชัยนอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนฝันได้เงินแสนตื่นมามีเงินล้านวิ่งเข้าใส่บ้านใส่เรือนจะไปประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ปราศจากอุปสรรคพยาอันตรายทั้งหลายทั้งมวลใครที่เสี่ยงโชคแล้วให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เทพเทพยดาเจ้าทั้งหลายโดยเฉพาะองค์ท้าวมหาราชเวสสุวรรณ ข้าพเจ้า จะขอวโรกาสขออนุญาตพระองค์ท่านเพื่อเป็นที่สักการะบูชาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่พึ่งแก่อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลาย